ให้พ่อค้า บวกแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะเอาอันอื่นด้วย อ่ะเสร็จจากคุณกิฟต์นะนะครับคุณตะ คุณตะอยู่ไหมคะโอเคได้เลยนะนะครับเดี๋ยวพ่อค้า เคลียร์คิวให้คุณตะเนาะนะครับ อ่ะคุณกิฟต์ก่อนเด้อค่ะนะครับ คุณตะกับหกสิบบาทเด้อค่ะ เป็นหกสิบบาทนะ ชอบจังเลยถ้าตัดน้ำตาล มันเป็นแบบนี้นะครับหลายคนบอกว่าพ่อค้าได้กี่เม็ดวันนี้ทำไมดีดจังเลย เดี๋ยวยางดีดนะนะครับดีดหน้าผากเลย พ่อค้าต้องเต้นไปด้วยค่ะเอกลักษณ์ของพ่อค้าค่ะ
ถ้าวิ่งได้วิ่งแล้วนะ
ว่าเต้นบ่ได้ได้นี่ครับ
<laughs>
มันเป็นเอกลักษณ์ character เนาะนะครับ signature นะครับที่พ่อค้าต้องเต้น
ถ้าวิ่งได้ก็วิ่งแล้ว
ปกติเปิดเพลงเต้นแล้วค่ะ วันนี้เปิดไม่ได้เนาะนะครับ เอฟ ซี แล้วก็หลายๆคนนะครับการสื่อสารและที่สำคัญคือ
ลิขสิทธิ์
เกรงอกเกรงใจบางทีนะครับเปิดเพลงก็ไม่ใช่แบบว่าสิ่งที่มันดีที่สุดเนาะนะครับ
<laughs> ครับ
เพราะว่าค้าขาย เดี๋ยวมันจะมีช่วงนะครับที่พ่อค้าเต้นอยู่ <laughs> แต่ตอนนี้นะครับเต้นรับตังก่อนค่ะ <laughs> อาคุณกิฟเดอร์นะครับ คุณตะต่อเด้อค่ะนะครับ ตำซั่วใส่ผักกระเฉดด้วยเนาะตำซั่วเผ็ดกลางๆเปรี้ยวหวานนะนะครับระบุมาได้นะ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับชัดไม่ชัดยังไงช่วยแจ้งด้วยนะครับ
ตำซั่วเนี่ยห้าสิบบาท ขอใส่ผักกระเฉดด้วยนะครับไม่คิดตังค์เพิ่มค่ะ เล็กๆน้อยๆนะครับเราหยวนๆกันได้เนาะนะครับ เงินไม่สำคัญนะนะครับทุกอย่างของชีวิต แต่มันสำคัญนะครับสำหรับเรานะครับ เงินไม่ใช่สิ่งที่
อยู่ตลาดรถไฟ
นะนะครับ <laughs> แต่มันสำคัญนะครับเงินนะ
อุดรธานีนะครับ
เล็กๆน้อยๆไม่บวกเพิ่มนะคะนะครับนอกจากลูกค้าจะเกรงใจจริงๆพ่อค้าค่อยบวก
คุณสุ ธิดานะครับอยู่ตลาดรถไฟอุดรครับ
อ่ะคุณตะ ห้าสิบบาทค่ะ สวัสดีค่ะต่อคุณตะนะ ต่อคุณตะคือคุณเบียร์ คุณเบียร์
อ่า
ตกอกตกใจว่าไม่เคยได้ไลฟ์สดผ่านอ่า TikTok เนาะคนเข้ามาเกือบห้าร้อยบาท
อ่า <laughs> ทั่วโลก
ใช่ใช่คนติดตามเรื่อยๆเนาะนะครับถือว่ารักเราก็เอ็นดูพ่อค้านะเรื่อยๆเนาะนะครับพยายามไลฟ์สดนะครับ
ถือว่าเยอะมาก <laughs> สวัสดีคนที่อยู่ในไลฟ์สดนะครับ
เรียนแจ้งแฟนๆนะครับทาง Facebook ทำไมไม่เห็นพ่อค้าโดนพี่มาร์คเล่นงานค่ะ
โดนใช่ไหม่
<laughs> นี ใครปาดเนี่ยนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ให้ใส่เพราะว่าหัวมันจะมีแมงมีบ้งเนาะนะครับอ่ะคุณตะนะ เรียบร้อยค่ะ
อ๋อเฟซบุ๊กของของพี่ก้อง ก้อง ศรัณย์เขาโดน โดนระงับใช่ไหมโดนระงับหรือโดนอะไรนะเฟซอ่ะ
โดนระงับหนึ่งเดือน
โดนระงับหนึ่งเดือนนะครับ
อ่ะอันนี้คือแชร์ประสบการณ์นะแล้วใครที่ใช้
เดี๋ยวมาดูช่องนี้ก่อนแล้วกัน
Facebook Live อยู่แล้วนะครับคำว่าน้ำท่อมไม่ได้นะครับน้ำท่อมกัญชาอะไรเงี้ยนะครับเขาจับหมดเลยนะ
ครับ อ๋อ
จับในส่วนของการมันจะมีผิดกฎหมาย อ่าผิดกฎหมายอะไรเงี้ยพรบแล้วก็
พรบคอม
เหมือนโฆษณาน่ะ
ครับ
อย่าพูดคำนี้นะครับเพราะเดี๋ยวโดนบล็อกปะคะ อ่ะนะครับคุณอ่าคุณยังก่อนเมื่อกี้ คุณเอียงก่อน โอเคกินงี้ด้วยครับบ้าง
พอดีช่องผมก็แท็กไปที่
ตำปลาตำปลาด้วยเนาะ
ช่องของก้อง ศรัณย์ตำแซ่บนะครับ
เออตำซั่วนะตำอ่าโอ้หัวพ่อค้าจะไปไหม
ยังไงก็ เหมือนกับดูในช่องของก้อง
คุณมุ้ยคุณมุ้ย
ศรัณย์นะครับ
คุณหมุยเนาะต่อนะนี่ไม่เห็นใส่เขียนใส่ถุงเลยใส่ถุงใส่จาน
เพราะว่า ช่องของพี่ก้องเขาโดนระงับหนึ่งเดือนนะครับ
เดี๋ยวจะเชิญนะ <laughs> เชิญมาตำเองนะโอเคเดี๋ยวต่อไปนะคะคุณมุ้ยเนาะนะครับ
ผิดกฎชุมชนอะไรสักอย่าง
ทักทายนะคะสวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่เนาะนะครับก็เดี๋ยว เลคเชอร์นิดนึงนะครับเขียนนิดนึงนะนะครับเขียน ได้เลย เขียนเมนูนะอาจจะรอนานนิดนึงนะครับแต่ว่าคิวนะครับเวลาทำแป๊บเดียวนะนะครับ ลงชื่อด้วยนะคะอยากได้เมนูไหนบอกด้วยนะนะครับ ไม่กินอะไรระบุนะ อย่าเรียงความเป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ <laughs> ไม่เอานะคะเชิญค่ะมาทำเองเลยค่ะ <laughs> เมื่อมือครับนี่นะครับเต็มเฟซบุ๊กเนาะนะครับช่วงนี้ก็จะรำคาญหน่อยเนาะนะครับในส่วนของข่าวนะครับพ่อค้าเนาะนะครับขอโทษมากๆนะนะครับบางคนก็ไม่เข้าใจหรอก มันมีประโยชน์อะไรต่อสังคมนู่นนี่นั่นเนาะนะครับคนต่างๆนานาหลายความคิดเนาะทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมยังไงทำไมมันมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันต่างๆนานานะครับก็เลยโอเคนั่นแหละนะครับ ก็น่ารำคาญข่าวเราก็โอเคนะ ขอโทษด้วยขอโทษ เดี๋ยวมันก็ซาไปครับ ตอนนี้คือ ทำหน้าที่ก่อน